เจ็ดจักระ
อืม
มีเพชรมีโอปอมีเฮอร์คิวเมอร์
นี่ก็7 จักระ 7 จักระมี Herkimer ด้วย คุณเทียสนใจหรือเปล่าไม่รู้นะ
มีเพชร
เวอร์ชันนี้มีเพชรตรงปลายกี่เม็ด30หรือ50
มีเพชร30 เม็ด 30
อ๋อโอเค
30 เม็ด
เพชรเป็นเพชรดิบนะเพชรดิบ
เพชรดิบ
แล้วมีโอปอลนิดนึงตรงนี้
มันมีเพชร5 อย่าง
แล้วก็มี Herkimer diamond ตรงปลายตรงนี้ด้วย แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นหินประจำจักระสีแดงนี่ก็จะเป็นโกเมนแดง แล้วก็สีส้มเป็น carnelian สีเหลืองเป็นไม่ใช่ซิตรินจะเป็น เทพายหรือเพทายวะเพทาย แล้วก็สีเขียวเป็น carnelian เอ้ยเป็น aventurine สีฟ้า aquamarine
อ๋อ
สีน้ำเงิน
อโปฟิไลเหรอ
lapis แล้วก็สีม่วงก็จะเป็น amethyst มันโฟกัสไหมนี่ เห็นอยู่เนาะยาว24นิ้วแต่ว่าเราสามารถที่จะทำเป็นเส้นเส้นสั้นก็ได้ อันนี้ราคา 9,000 บาทแพงที่ไหนแพงที่เพชรจ้ะเพชรดิบเดเส้นหนึ่งก็ หลายพันเกือบหมื่น
นี่ เส้นนี้16,000
แต่เส้นนี้
30 เม็ด
อีกเวอร์ชันหนึ่งยาว24นิ้วเหมือนกันเอาไว้นี่แหละไว้นี่แหละ
อันนี้ เพชรเยอะกว่า
แต่เพชรจะเยอะกว่าเพชร50 เม็ดแต่เนี้ยมีเพชรดำเพชรขาวเพชร เหลืองเพชรชมพูไม่ใช่ชมพูหรอกออกแนวน้ำตาลน้ำตาลตรงนี้
นี่โอปอล
สองข้างรวมแล้ว50 เม็ดโอปอก็เยอะกว่านะครับ หินเจ็ดจักระก็จะเป็น ruby ruby หรือเปล่า
รูบี้
หรือลูมี่บี้ <laughs> เป็น ruby นะแล้วก็สีส้มก็จะเป็น aventurine เหมือนเดิมไม่ใช่ aventurine carnelian
คาเนเลียน
สีนี้ก็เป็นเพทายเหมือนเดิมสีเหลืองต่อไปก็เป็นเขียวเขียวเป็น
พอ
peridot นะตอนนี้ไม่ใช่เป็น อะไรนะไม่ใช่เป็น green aventurine แล้ว
คือพอดี
เขียวเป็น peridot ทางซ้ายมือนะจะฟ้าเป็นเหมือนเดิมอันนี้เป็น blue topaz มากกว่า
บูโทปาใช่ บูโท
ไม่ใช่ blue
บัวพะไทย
apatite เกรดอัญมณีครับสีมันจะสวยมันไม่ใช่ aventurine ไม่ใช่ aquamarine พูดผิดพูดถูก คือมันแพงที่เพชรเหมือนกัน ที่อื่นก็ไม่แพงอย่างอื่นก็ไม่แพง
เพชรเทนะครับ
ตรงปลายจะเป็น
คุณเทียน่าจะมีไว้นะคะ
คือมีคนเอาไปหลายหลายคนแล้วล่ะแล้วก็ทุกคนก็ มีความรู้สึกบวกกับหินเส้นนี้แล้วตอนที่ผมทำเส้นเพชรเจ็ดจักรานี่สะบักสะบอมกันทั้งร้านบอกตรงๆมีอุบัติเหตุมีนู่นมีนั่นเกิดขึ้นกับคนในร้านพร้อมๆกัน
ดีมาก
รวมทั้งหมา ของเจ้าของร้านก็2 ตัวโดนพร้อมๆกันอีก
เอาเส้นนี้ค่ะ ถ้าเอาไปจะสบายสบอมไหมคะ
เป็นไปได้นะอันนี้ไม่พูดเล่นนะเป็นไปได้และเป็นไปได้ทั้งสองด้าน เดี๋ยวขออธิบายคำว่าสะบักสะบอมก่อน อ่ะเก็บไปเอาไปหนึ่งเส้น คุณเทีย กับท่านอื่นๆด้วยที่ยังไม่เคยฟังผมสไตล์ผมพูดเนาะ
เอาไป ยัง
ทำไมผมหน้าตาอย่างนี้ครับวันนี้ ช่วยบอกผมหน่อยสิ
ยัง
ทำไมผมหน้าตาอย่างนี้
วันนั้น
เอาไปไกลๆหน่อยหน้าตามันจะชัดเกินไปเดี๋ยวขอโม้ก่อนเป็นคนที่ชอบขี้โม้
ใช้บาง
มันจะประมาณว่าในทางโลกของเรานะ
เราบ่ค่อยมัก
อะไรที่มัน สอดคล้องกับความต้องการของเราทางโลกเช่นได้เงินเข้ามาได้คนรักเข้ามาครอบครัวมีความสุข สุขภาพดีอะไรคือเรียกใช้คำว่าดีใช่ไหมแล้วก็โชคดีมีความสุขคือดี
แล้วต้องไปบ้านเราบ่
อะไรที่มัน เสียเงินไปถูกเขาคดเขาโกงเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยเราก็เรียกไม่ดีใช่ไหม
ใส่ถุงยัง
ในทางจิตวิญญาณ
ว่ามันเอามาแล้วเด้
มันไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดี ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีความบังเอิญมันจะเป็นไปเพื่อความสูงส่งดีงามระดับจิตวิญญาณของเราเองเสมอเพราะฉะนั้น การเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าโชคร้ายหรือไม่ดีมันก็จะกลายเป็น อะไรบางอย่างเพื่อไปเคลียร์อะไรบางอย่างที่เราติดค้างอยู่เช่นเราจะเคย ทำกรรมพลังงานกรรมมันตามมาจริงๆผมไม่ได้พูดกรรมในแง่ของศาสนาที่บอกนะ กรรมมันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่มันเป็นเหมือนกับไฟล์ที่ยังไม่ได้เคลียร์ที่ยังไม่ได้ถูกลบออกที่ยังไม่ถูกแก้ไขไปอะไรเงี้ย เวลามันติดมากับเรามันติดมาทาง กายทิพย์ชั้นที่2ที่3อันของเราเนี่ย ข้ามภพข้ามชาติไปเนี่ยเราต้องไปเคลียร์มันไม่มีสิ่งใดที่เราจะหลบเลี่ยงได้ก็ตรงกับที่ศาสนาสอนเหมือนกันว่ากรรมเราไม่สามารถที่หลีกเลี่ยงได้เราต้องเผชิญแต่คำว่าเผชิญกรรมน่ะไม่ใช่เผชิญในแง่ที่แบบต้องไปก้มหน้าก้มตารับกรรมเคยฆ่าเขาไว้ต้องให้เขามาฆ่าเราซะอย่างเดียวเพื่อที่จะใช้กรรมอันนั้นไม่ใช่ กรรมมันให้มองเป็นพลังงาน เราสามารถที่ใช้ intention เรา เคลียร์พลังงานตรงนั้นได้เหมือนกับที่เรา ใช้ intention เราไปสร้างกรรมกับคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นกรรมไม่ได้เกิดขึ้น ตอนที่เราลงมือกระทำนะ กรรมเกิดขึ้นตั้งแต่เราคิด intention เราไปร้ายกับเขาแล้วก็จะเกิดขึ้นแล้วเช่นใดก็ฉันนั้น intention เคลียร์ได้สร้างได้สร้างกรรมได้สร้าง ก็จะประมาณนั้นกลับมาที่เรื่องที่เราต้องการพูดก็คือว่า เวลาหินก็จะไปช่วยเราเคลียร์พลังงานตกค้างเหล่านี้ บางที
แล้วสิเป็นลูก
จะใช้คำว่าอะไรดีกลัวจะกลัว โดยเฉพาะเพชร โดยเฉพาะเพชร เพชรเป็นหินที่มีความแข็งมากที่สุดในโลก และก็เป็นหินที่มีพลังมากที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็นโมดาไวท์เป็นเฮอร์คิมเกอร์เดมอนเป็นปินาไซอะไรก็ตามแต่ไม่มีใครสู้เพชรได้เพียงแต่ว่า ผมไม่สามารถที่จะเอากำไรเพชรมาขายให้ท่านได้เพราะว่ามันไม่ใช่ราคาที่จะมาขายได้แล้วก็เพชรต่อให้ เขาไปเจอก้อนดิบเท่ากับ12มิลนี่จริงๆเขาคงไม่เอามาทำกำไรขายแน่ๆก็ต้องไปเจรไนขายในราคาที่ไม่รู้กี่สิบล้านกี่ร้อยล้านประมูลกันอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้น เวลาเรามาทำเป็นสร้อยที่ใส่เพชรเข้าไปแบบเนี้ย พลังของหินของเพชรดิบยังไงก็เป็นเพชรอยู่ อย่าลืมว่าผมบอกไปแล้วเพชรคือหินที่มีพลังมากที่สุด เขาจะไปกระตุ้นไปเคลียร์พลังที่อุดตันติดขัดในจักระต่างๆของเรารวมถึงในสนามออร่าเราที่ตกค้างมาตั้งแต่ภพชาติไหนก็ตามแต่ที่ควรจะออกไปจากเราได้แล้วให้ออกไป เพราะฉะนั้น เราจะเจอ เหตุการณ์ที่เรียกสะบักสะบอม เร็วและเยอะกว่าการใส่หินที่ไม่แรง เพราะฉะนั้นใครที่ เฮ้ยฉันเป็นคนที่ชิลๆสบายๆนุ่มๆนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มฉันอยากจะอยู่กับชีวิตฉันแบบสบายๆ ก็ใส่หินสบายๆไป แต่พลังงานที่คุณจะหอบข้ามภพข้ามชาติไปนั่นน่ะยังติดไปอีกเยอะมากมายไม่ถูกเคลียร์แต่ว่าคุณเอาละฉันจะจบสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแหล่ที่ฉันเคยทำมาเป็นที่เป็นพลังงานตกค้างมาภายในภพชาตินี้เพื่อฉันจะได้บรรลุได้อะไรก็ตามแต่เข้าสู่มรรคผลนิพพานแล้วก็ตามแต่ภายในชาตินี้ให้ได้หรือชาติอย่างน้อยก็ชาติหน้าครับก็จะต้องดีกว่าชาตินี้ ฉันจะยอมเคลียร์ ก็เลยต้องปฏิบัติจิตปฏิบัติธรรมแบบอุกฤษหน่อยแบบเยอะหน่อยรวมถึงใช้อาวุธลับอย่างพวกคริสตัลพวกหินโดยเฉพาะพวกเพชรเนี่ย ให้ใส่ไปเลย เคลียร์ไปเลยออกมาเลยเจอแล้วก็เจอมาเจอเลยมาแต่ว่า มันไม่ตายหรอกมันมีอีกคำหนึ่งที่ผมพูดบ่อยๆ ก็คือว่าจักรวาลไม่เคยส่งข้อสอบผิดให้ใครจำให้ดีนะจักรวาลไม่เคยส่งข้อสอบผิดให้ใครแปลว่าสิ่งที่เราเจอทั้งหมดในชีวิตเราไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตามแต่นั่นแหละคือโจทย์ของเราแท้ๆไม่ได้บังเอิญเราไม่ได้โชคร้ายเดินไปชนมันหรือมันมาโผล่ฮะให้เราผิดคน เป็นไปไม่ได้และจะไม่เกิดเรื่องนั้นเด็ดขาด จักรวาลไม่เคยส่งข้อสอบผิดให้ใครคือที่เราได้รับก็คือสิ่งที่เราสมควรจะได้รับหรือสิ่งที่เราร้องขอไว้ในระดับจิตวิญญาณโดยที่ภาคมนุษย์นี่อาจไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกภาคจิตวิญญาณของเราคือ higher self เราเนี่ยเขาบอกว่าโอเค ฉันจะชาตินี้ภพชาตินี้ฉันจะเคลียร์ทุกอย่างที่ไม่ดีในตัวเธอในจักระของเธอ ในออร่าของเธอใน Akashic Record ของเธอเดี๋ยวเอาใหม่ใน Akashic Record ของเธอออกให้หมดเพื่อที่เธอจะได้หลุดออกไปจากบ่วงกรรมบ่วงเวรบ่วงพลังงานที่ไม่ดีนี่สักทีเธอจะได้บั้นปลายชีวิตเธออาจจะได้สว่างไสวสักทีได้ตื่นรู้อย่างแท้จริงได้มั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริงสักทีอะไรอย่างเงี้ยได้มีความสุขกับข้างในและข้างนอกสักทีอะไรประมาณเนี้ยเห็นไหม นี่คือสิ่งที่จิตวิญญาณเราเขาจะพุ่งเป้าไปเพราะฉะนั้น ในระหว่างที่เรากำลังโดนเคลียร์โดนกระหน่ำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเลย บั้นปลายคือสิ่งที่สวยงามและดีสูงส่งดีงามสำหรับตัวเราเองและในระดับจิตวิญญาณเสมอนะไม่ว่าในทางโลกเฮ้ยตกงานธุรกิจเจ๊งล้มละลายนู่นนี่นั่น ให้หันกลับไปดูว่าที่ทำธุรกิจเราเจ๊งล้มละลายหรือเกิดอุบัติเหตุต้องป่วยเกือบตายหรืออะไรนู่นนี่นั่นเนี่ย มันมีอะไรบางอย่างในชีวิตเราที่มันไม่ถูกไม่ต้อง มันสมควรที่จะถูกเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเส้นทางได้แล้วจิตวิญญาณเราก็ต้อง เข้ามาแทรกแซงเข้ามาจัดการให้เราถ้าเราได้ไปเจออะไรบางอย่างที่แบบปุบปับเพื่อที่แบบ มันถูกถีบตกโต๊ะหงายหลังแหละไม่งั้นเราก็มานั่งชิวๆกินอะไรบางอย่างที่มัน ไม่ควรจะกินเป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเองดื่มอะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะดื่มอะไรประมาณนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะก็เลยถีบหงายหลังหงายตึบออกไปเพื่อที่จะโอเคนะเปลี่ยนชีวิตใหม่เปลี่ยนวิธีเป็นวิธีการที่กำลังทำอยู่เนี่ยใหม่สักทีจะได้ไปสู่เส้นทางที่โอเคมากกว่าประมาณนี้ พูดมากไปขออภัยด้วยนะครับโอ้ยนะไม่น่าล่ะใส่หินแต่ละอย่างฟาดมาอะไรนะ ฟาดมาตบหัวลูบแล้วฟาดใหม่ข้อสอบถัดไปจริง แล้วข่าวดีคุณสำหรับคุณมิยุกิและสำหรับทุกคน โดยเฉพาะคนที่ใช้หินแรงๆ คือมันจะไม่จบจ้ะ <laughs> มันจะมาเรื่อยๆ เพราะว่าเราทำอะไรไว้ก็ไม่รู้กี่ภพชาติแล้วแล้วพลังเหล่านั้นน่ะไม่รู้มันอะไรบ้างแต่ว่าถ้าเราตั้ง intention ว่าฉันจะต้องสว่างไสวให้ได้ฉันจะต้อง ascension ให้ได้ ascension ให้ได้หรือตื่นรู้อย่างแท้จริงให้ได้ภายในชาตินี้เพราะฉะนั้น มันก็ต้องต่อคิวกันมาจ้ะอะไรที่มันควรจะถูกเคลียร์ไปอย่ากลัวเจอแน่ๆ <laughs> เอาต่อมาพนักงานขายมาขายของพนักงานโม้เลิกแล้วเลิกโม้แล้ว